รู้จักใช้ข้อมูลน้อยก็ชนะมากได้ ข้อมูลมาอยู่ตรงหน้า เป็นคุณจะเอาหรือไม่ ยุคสมัยนี้ใครๆก็มีคลังข้อมูลเอาไว้กับตัว เพราะนอกจากจะตัดสินใจอะไรได้แม่นยำแล้ว ก็ช่วยให้การวางแผนง่ายและรอบคอบขึ้นด้วย ณ ศึกกัวต๋อ มหาศึกใหญ่หนึ่งในสามศึก ในวรรณกรรมสามก๊ก เป็นศึกตัดสินระหว่างอ้วนเสี้ยวและโจโฉ ที่กำลังห่ำหั่นกันเพื่อครองความเป็นใหญ่ในดินแดนทางเหนือ แต่ด้วยกำลังพลที่อ้วนเสี้ยวมีมากกว่าถึงสิบต่อหนึ่ง โจโฉจึงต้องวางแผนอย่างรอบคอบและระมัดระวัง สถานการณ์ในช่วงแรก อ้วนเสี้ยวเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งเกิดตัวแปรสำคัญที่ย้ายฝั่ง ตัวแปรที่นำเอาข้อมูลมีค่ามหาศาลมาให้กับโจโฉ ตัวแปรผู้นี้มีนามว่า เขาฮิว เขาฮิวนั้นเป็นที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยว เขาฮิวสามารถจับคนส่งจดหมายของโจโฉไว้ได้ เขาฮิวจึงรู้ข้อมูลว่าฝั่งโจโฉเสบียงกำลังจะหมดลงในอีกไม่กี่วัน เขาฮิวจึงเอาข้อมูลสำคัญนี้ไปบอกกับเจ้านาย อ้วนเสี้ยวพอทราบข้อมูลนี้ก็ลังเล อ้วนเสี้ยวถูกคนรอบข้างเป่าหูว่าอย่าเชื่อเขาฮิว อ้วนเสี้ยวเริ่มลังเลเพราะรู้ว่าเขาฮิวเป็นเพื่อนวัยเด็กของโจโฉ อ้วนเสี้ยวยิ่งไม่เชื่อ เมื่อรู้ว่าหลานเขาฮิวฉ้อโกง อ้วนเสี้ยวจึงสรุปว่าเขาฮิวเป็นไส้ศึกฝั่งโจโฉ อ้วนเสี้ยวจึงสั่งจับเขาฮิวและเตรียมจะลงโทษ ข้อมูลอยู่ตรงหน้า แต่อ้วนเสี้ยวเลือกมองข้าม เขาฮิวเมื่อรู้ว่าอยู่ไปก็ไร้ผล ยังไงต้องถูกลงโทษ จึงหอบข้อมูลหนีไปเข้าด้วยกับโจโฉ โจโฉเมื่อเจอเขาฮิวก็ดีใจ โจโฉรีบวิ่งออกมาจากที่นอนด้วยเท้าเปล่า โจโฉได้ข้อมูลสำคัญจากเขาฮิวว่าคลังเสบียงของอ้วนเสี้ยวเก็บไว้ที่ไหน โจโฉได้ข้อมูลมาแต่ไม่ฟันธงในทันที โจโฉคิดไตร่ตรองวิเคราะห์วางแผนแล้วจึงค่อยลงมือ โจโฉจึงวางแผนเข้าเผาคลังเสบียงที่อัวเจ๋าของอ้วนเสี้ยว คลังเสบียงที่อัวเจ๋าของอ้วนเสี้ยวก็ถูกเผาทลายลง คลังเสบียงที่เป็นแหล่งเติมพลังงานให้ทัพอ้วนเสี้ยวไม่มีเหลืออีกต่อไป เมื่อหมดเสบียงกองทัพก็ไร้ใจหมดซึ่งขวัญและกำลัง สุดท้ายอ้วนเสี้ยวก็พ่ายแพ้และถูกโจโฉฮุบกลืน ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อมูลทั้งในการทำศึกสงคราม หรือการทำธุรกิจเป็นสิ่งจำเป็น ข้อมูลอยู่ตรงหน้าแต่อ้วนเสี้ยวไม่ไตร่ตรอง ข้อมูลมาถึงหน้าแต่โจโฉนำไปใช้ นี่คือความต่างของสองจอมทัพในศึกกัวต๋อ ถึงแม้กองทัพของโจโฉน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวถึงสิบเท่า แต่โจโฉชนะได้เพราะรู้จักใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์ ในชีวิตก็เฉกเช่นเดียวกัน ข้อมูลที่ได้มาจริงเท็จแค่ไหน เราต้องไตร่ตรองวิเคราะห์และนำไปปรับใช้ โจโฉเองถึงได้ข้อมูลแต่ก็ไม่เชื่อและฟันธงในทีเดียว ลองเลือกกันว่า จะมองข้ามแบบอ้วนเสี้ยว หรือเลือกใช้แบบโจโฉ ส่วนบทสรุปสุดท้ายของศึกนี้ ไม่ต้องบอกทุกท่านคงจะทราบ ว่าอ้วนเสี้ยวและโจโฉ ชื่อเสียงใครดังกว่ากัน